に伸びていたものなのか。白船。
みんなどいて。
敵の石像を破壊した。獅子奮迅。
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ กลับมาพบกับผม DeadbyFL Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Onmyoji Arena กันอีกเช่นเคยนะครับผม ในวันนี้นะครับผมผมจะมาทำการรีวิวคุจิกิลูเคีย top lane สายถึกนะครับผมแต่น่าเสียดายครับที่ผมไม่ได้อัดสดไว้นะฮะ ก็เลยทำการ save ไฮไลท์มาให้ทุกคนได้ดูนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูไฮไลท์ที่ผมอัดไว้นะครับผมเราจะมาทำความรู้จักกับ skill ของคุจิกิลูเคียกันก่อนนะครับผม
朽木ルキアです。よろしくお願いします。
มาดูกันที่ passive นะครับผมโซเดโนะชิรายุคินะครับผม passive ของลูเคียนะครับผมก็คือเวลาลูเคียตีปกติเนี่ยจะทำความเสียหายเป็น damage เวทนะครับผม ฟังไม่ผิดนะครับผมเป็น damage เวทนะครับผมซึ่งปกติเนี่ยเอ่อชิกิตัวอื่นเนี่ยจะทำความเสียหายในการโจมตีปกติเนี่ยเป็น damage กายภาพ แต่ลูเคียเนี่ยจะพิเศษกว่าตัวอื่นคือ ทำความเสียหายเป็น damage เวทนะครับผม ลูเคียทำการ cast skill ทำการใช้ skill อะไรก็ตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สองหรือ ulti นะครับผมก็จะ ทำให้การตีปกติครั้งต่อไปเนี่ยทำ damage เพิ่มเติมอีก นะครับผม แล้วก็นอกจากทำ damage เพิ่มเติมเนี่ยจะทำการรีเลือดให้กับตัวเอง ยี่สิบ หน่วย บวกกับอของเวทอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ ยิ่งถ้าเรา spam skill เรื่อยๆ spam skill เท่าไหร่ เวลาเราตีปกติครั้งต่อไปเราก็จะเลือดเราก็จะเด้งขึ้นนะครับผม ต่อไปเราไปดูที่ skill หนึ่งกันเลยครับผม skill หนึ่งนะครับผมวิถีทำลายที่ สามสิบสามโซกัตซุยนะครับผม ก็คือตัวคุจิกิลูเคียเนี่ยจะปล่อยวิถีมารโซกัตซุยไปในทิศทางที่เรากำหนดนะครับผมทำความเสียหาย เก้าสิบ บวกกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของเวทนะครับผมเป็นความเสียหายเวททำการ slow อีกฝ่าย ยี่สิบวิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับผม ไปดู skill ที่สองกันนะครับผม skill ที่สองนะครับผม ระบำแรกสกิชิโร่นะครับผม อ่า skill นี้นะครับผมก็คือคุจิกิลูเคียจะทำการ dash ไปในทิศทางที่เรากำหนดนะครับผมแล้วจะปล่อยวงสกิชิโร่ไว้ด้านหลังนะครับผม อ่าแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายถ้าอยู่ในวงไอสกิชิโร่ที่ cast ไว้ตอนแรกเนี่ยจะติดแช่แข็งครับเป็นเวลาประมาณหนึ่งวินาทีนะฮะ ซึ่ง skill นี้ เอาไปสามารถเอาไว้ขัด combo กับพวกที่มันเน้นตีประชิดนะครับผม แบบพวกที่เน้นเข้าใกล้ตัวเรามากที่สุดเราก็ปล่อย skill นี้ไปถ้าอีกฝ่ายหลบไม่ทันก็ติดแช่แล้วเราก็ตีตีฟรีได้หนึ่งทีนะครับผม มาดู skill ที่สามครับผมระบำต่อไปชิราฟุเนะนะครับผม skill นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเป็น skill dash ครับผมก็คือ ลูเคียจะทำการ dash ไปในทิศทางที่กำหนด แล้วก็ถ้าเกิด dash โดน creep หรือว่าโดนชิกิงามิฝั่งตรงข้ามก็จะทำความเสียหายครับผม แล้วติด slow ด้วยอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ skill นี้จะเอาไว้ combo กับสกิชิโร่ skill ที่สองนะครับผมก็คือ ถ้าอีกฝ่ายมันเน้นรักษาระยะเรา เราก็พุ่งเข้าไปหา ด้วย skill นี้ชิราฟุเนะนะครับผมแล้วก็ต่อด้วย skill สกิชิโร่ครับผมมันจะเป็น combo ต่อเนื่อง แล้วเราก็ตีอีกสองแปะครับผมก็จะทำ damage เยอะขึ้นนะฮะ มาดูที่ ultimate skill นะครับผมระบำต่อไปนะครับฮาคุเรนนะฮะ ก็คืออ่า ลูเคียเนี่ยจะทำการไล่ skill ระบำต่อไปฮาคุเรนนะครับผม เป็นจะเป็นรูปทรง skill จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมแต่จะใช้เวลาชาร์จ นานนิดนึงจะใช้เวลาชาร์จในขณะที่เรากำลังไล่ skill เนี่ยครับผมเราจะ เอ่อ ไม่โดน ซี ซี อะไรเลยนะครับก็คือเป็น skill กัน ซี ซี นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดเราชาร์จ ไม่นานพอแล้วเรากด skill อีกครั้งหนึ่งมันจะปล่อยฮาคุเรนออกไปแต่ว่ามันจะทำแค่ damage แล้วก็จะไม่ได้แช่แข็งอีกฝ่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราชาร์จ skill นานพอแล้วเราปล่อยกดกดอีกครั้งหนึ่ง ทำการปล่อย skill ฮาคุเรนออกไปจะทำให้อีกฝ่ายโดน damage แรงขึ้นแล้วก็ ติดแช่แข็งนะครับผมเป็นเวลา หนึ่งจุดสองห้า วินาทีนะครับผม อ่านอกจากที่นอกจากเวลาลูเคียได้ skill กัน ซี ซี แล้วยังจะ ลด damage ที่ตัวเองได้รับสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้คือจะเป็น skill ultimate ของ คุจิกิลูเคียนะครับผมระบำต่อไปฮาคุเรนนะครับ เอาละครับผมแล้วก็ทำความรู้จักกับ skill แล้วก็หรือ passive ของคุจิกิลูเคียไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม อตอนนี้ผมจะ พาทุกๆท่านนะครับผมไปรับชมไฮไลท์ที่ผมอัดไว้นะครับผมว่า คุจิกิลูเคีย top lane สไตล์ของผมเนี่ยมันเป็นยังไง เราไปรับชมกันเลยนะครับผม
敗北が恐ろしければ強くなればいい。総活水。楽しみはみんなで分けるものだ。
歴史は回るものだ。先に伸びていくものなの。白船。
集合せよ。敵しがみ討ち取ったり。
楽しみはみんなで分けるものだ。
集合せよ。キルキアを倒せ。
白船。回るものなの。先に伸びていくもの。
集合せよ。撤退せよ。
白船。
進撃。集合せよ。進撃解体せよ。
歴史は
仲間がやられました。
先に伸びていくもの。白船。
敵の石塔を破壊した。獅子奮陣。敵の防御の塔を攻撃しろ。
敗北が恐ろしければ強くなればいい。
進撃。
白船。
全てを破壊し。撤退せよ。
歴史は回るものの。
撤退せよ。撤退せよ。
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
止めの舞、きしろ。次の舞、
仲間がやられました。
白れ。統括。
獅子奮陣。撤退せよ。一気当集合せよ。
統括。敗北が恐ろしければ強くなればいい。
仲間がやられました。封印、総国の断り、疾風怒涛。
歴史は回るものなの。
集合連切り終了。電光石火大せよ。味方の石像が敵式神討ち取ったり。大せよ。
敗北が恐ろしければ強くなればいい。
敵式神討ち取ったり。電光石火。敵式神討ち取ったり。敵の石像を破壊した。集合せよ。
白船。歴史は回るものなの。
集合せよ。電光石火。
白船。
集合せよ。連切終了。注意せよ。集合せよ。
楽しみはみんなで分けるもの。
集合せよ。集合ヤマタノオロチを討伐。
白船。止めの前。白船、次の前。敗北が恐ろしければ強くなればいい。白船。
ハンガンを倒せ。力をこうせよ。百鬼夜行。敵の石像を破壊した。敵式神
楽しみはみんなで分けるものだ。
討ち取ったり。そう、弁慶到来。敵式神討ち取ったり。敵式神討ち取ったり。電光石火。連切り
白船。は
終了。
回るもの。
連切り終了。注意せよ。注意せよ。
敵の石像を破壊した。
楽しみはみんなで分けるものだ。
敵の石像を破壊した。
白船。
敵式神討ち取ったり。完全封印。敵の石像を破壊した。敵の石像を破壊した。
見たか生命、私の道こそが正しいのだ。
歴史は回るものなのか、
思い通りにはさせない。
先に伸びていくものなのか。
まだ終わっていない。まだまだ負けたわけじゃない。
เอาละครับผมก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับผมกับไฮไลท์คุจิกิลูเคีย top lane สายถึกตามสไตล์ DeadbyFL CH นะครับผม หวังว่าไฮไลท์ที่ผมอัดมาให้ทุกท่านดูนะครับผมคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ จากไฮไลท์ที่อัดมาเนี่ยสรุปเลยได้เลยว่าลูเคียเนี่ยครับผมนอกจากจะเป็นป่าสาย damage ล้วนนะครับผมก็ยังสามารถเล่นเป็น top lane สายถึก หรือว่า top lane สายไฮบริดกึ่งเวทก็ได้ครับผม ซึ่งแน่นอนว่ามันไปได้หลายทางมากครับผมนับว่าเป็นชิกิตัวหนึ่งที่ สามารถไปได้หลาย ๆ ที่หลาย ๆ เลนหลาย ๆ ตำแหน่งนะครับผม ครับผมถ้าใครชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ ของผมนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ
いつも支えてくれる人たちに日頃の思いを込めたラプソディ Appreciation の気持ちを届け。いつもありがとう、本当はありがとう。たとえどこにいたって君の存在に感謝してるよ。